สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ channel ของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นผลไม้มหัศจรรย์นะคะ <laughs> มะพร้าวค่ะมหัศจรรย์มหัศจรรย์ตรงไหน นี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้ โอเคค่ะ วันนี้เรามาเริ่มทำกันนะคะ นี่จะใช้ริบบิ้นนะคะ อ่า สีเขียว เบอร์สองนะคะ ความยาวประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้ว หรือ หกสิบ เซน หรือ สองไม้บรรทัดนะคะ โอเค สี่เส้นนะคะ ซ้อนกันแล้วพับทบครึ่งค่ะ โอเค จากนั้นเรามาขึ้นฐานสี่กันนะคะ อ่า เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง ต่อไปค่ะ เส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สามและสอดในช่องเส้นที่หนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ น้ำทำถอยหลังนะคะ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ แบบนี้ ซึ่งมันก็คือเป็นเลื่อมใบไม้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าใบบ๊วยนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นเลื่อมดอกไม้ จะใช้แบบไหนก็ได้ จะใช้สีไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย โอเค วันนี้จะใช้ใบนี้นะคะ อ่ะ วิธีการก็คือใส่ไปในดิ้นแบบนี้นะคะ หรือใส่มัดแค่ดิ้นอย่างเดียวค่ะ แล้วเรามาใส่ใบบ๊วยทีหลังก็ได้นะคะ อ่ะทำสองแบบเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวอันนี้คือใส่ไปแล้วนะคะ ใบบ๊วยใส่ไปแล้วนะ อ่ะ หันก้นขึ้น ใส่ตรงกลางนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงริบบิ้นให้กระชับ ดึงให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็ไปฐานแปดค่ะ ก็คือเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ พับเฉียงไปด้านบนแบบนี้ เส้นต่อไปก็คือเส้นด้านบนเนี้ยค่ะ พับเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็กดตรงฐานได้เลยนะคะ ต่อไป เส้นทางขวาค่ะ เส้นทางซ้ายโทษนะคะ เส้นทางซ้าย ลงมาแบบนี้ ให้ก้านดิ้นตรงนี้นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ โอเค เสร็จแล้ว ด้านล่างเห็นไหมคะ พับเฉียงด้านบนพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้น แบบนี้ แล้วเราก็กดให้แน่นเลยค่ะ กดตรงฐานให้แน่น โอเค เราก็ดึงสายดิ้นนะคะ ปุ๊บ ให้มันติดกัน ตรงนี้จะติดเทปใสหรือเย็บแม็กก็ได้นะคะ โอเค เรามาเริ่มทำกันนะคะ วิธีทำก็เหมือนทำแก้วมังกรนะคะ หรือว่าหัวเป็ด นะคะ วิธีเดียวกันเลยก็คือจับขึ้นมาห้าเส้นซ้อนกันห้าเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองอ่ะซ้อนไปเลยนะคะ เส้นที่สามค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ เห็นไหมคะได้สี่แล้ว ต่อไปก็เส้นที่ห้าค่ะ เวลาจับพยายามจับให้เห็นแบบเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ให้มันเรียงกันแบบนี้เลย โอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วเส้นที่ ที่หนึ่งก็คือเส้นในสุดที่เราจับใช่ไหมคะ เราปล่อยทิ้งตรงโคนตรงโคนนี้นะคะ แล้วเราเอาเส้นถัดไปเนี่ยค่ะ เราก็เอาขึ้นมาทับมันก็จะกลายเป็นห้าเส้นเหมือนเดิมเห็นไหมคะ ห้าเส้นหมดอ่าเราก็ทำแบบเดิมค่ะเส้นในสุด เราก็ปล่อยทิ้งตรงโคนนะคะ แล้วเอาเส้นถัดไปเนี่ยค่ะ เราก็ขึ้นเอามาซ้อนทับกันเหมือนเดิม ก็จะเป็นห้าเส้น ต่อไป เส้นในสุดค่ะเราปล่อยทิ้ง เราเอาเส้นถัดมาเนี่ยค่ะเราก็ขึ้นซ้อนกันมาทับแบบนี้ มันก็จะได้ห้าเส้นเหมือนเดิม โอเคตอนนี้ไม่มีเส้นให้เก็บมาพาดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เราก็ปล่อยเส้นในสุดเนี่ยค่ะทิ้งไปหนึ่งเส้นอ่าปล่อยทิ้งตรงโคนนะคะ ก็จะเหลือในมือสี่เส้น ทำเส้นด้านในก่อนนะคะ พอทำเส้นนี้เสร็จต่อไปก็เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้เส้นนี้เรียงกันไปเลยนะคะ อ่ะเริ่มจากเส้น เส้นแรกนี้นะคะ สอดเข้าช่องนี้เลยค่ะ ช่องที่หนึ่งนะคะ โอเคต่อไป ทำเส้นที่สอง สอดเข้าทางเดียวกันค่ะแต่เบี่ยงให้ออกคนละช่องแบบนี้เห็นไหมคะ ต่อไป เส้นที่สามอันนี้ เข้าทางเดียวกันกับเส้นแรกค่ะเข้าทางเดียวกันเลยแล้วเราก็เบี่ยงปลายค่ะให้ออก ในช่องถัดไปแบบนี้ มันจะถัดสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ โอเคเหลือเส้น สุดท้ายนะคะ ก็เข้าทางเดียวกันกับเส้นเมื่อกี้นะคะเข้าทางเดียวกันเลยค่ะ แล้วเราก็เบี่ยงให้ออกในช่องที่สี่คือช่องถัดไปนะคะ มันก็จะได้ลักษณะเป็น อ่านูนๆนิดนึงนะคะลองดึงให้กระชับนะคะแล้วก็ นี่มันจะซ้อนกันปกติ แบบนี้ เห็นไหมคะ โอเคจากนั้นพลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ จะเป็นแบบนี้ เราก็จะจับมาหนึ่งเส้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอาก้านหลบก่อน จับมาหนึ่งเส้นนะคะแล้วนับไปทางด้านซ้ายมือค่ะสี่เส้นเส้นที่เราจับเราจะไม่นับนะคะอันนี้เราจับเส้นเส้นนี้นะคะ เราจะนับเส้นทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ เมื่อได้สี่ เส้นแล้วเอาเส้นที่เราจับเนี่ยค่ะเราก็พาดลงไปแบบนี้ อืม ต่อไปวนซ้ายมานะคะเส้นถัดไปก็คือเส้นนี้ นับไปทางด้านซ้ายอีกค่ะข้ามสี่เส้นเหมือนกัน สองสาม แล้วก็สี่ แล้วเอาเส้นที่เราจับพาดลงไป มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะเส้นต่อไปก็จับมาแล้วก็ข้ามไปสี่เส้น หนึ่งสองสาม แล้วก็สี่ อ่าโอเคค่ะทำเหมือนกันเลยค่ะ จับมาหนึ่งเส้นหนึ่งสองสามสี่ อ่ะให้ก้านดิ้นอยู่ตรงกลางนะคะ โอเค เหลือสี่เส้นเห็นไหมคะเหลือสี่เส้น เส้นถัดไปนะคะ สอดเข้าช่องที่หนึ่งค่ะ ต่อไป เส้นถัดมานะคะ สอดเข้าทางเดียวค่ะตามหลังเส้นแรกที่เราสอดไปเลยค่ะตามหลังมาเลยแล้วก็เบี่ยงให้ออกช่องที่สองเห็นไหมคะ อ่ะต่อไปเส้นที่สาม เส้นอะไรไม่รู้แหละ <laughs> เข้าทางเดียวกันค่ะ แล้วก็ เบี่ยงให้ออกในหนึ่งสองสามช่องที่สามนะคะ เส้นสุดท้ายก็เข้าทางเดียวกันค่ะ แล้วเบี่ยงให้ออกช่องที่สี่มันจะสลับกันไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ แบบนี้ พลิกกลับมาอีกด้านนึงค่ะ สอดเก็บ ribbon เลยค่ะวิธีสอดเก็บก็คือ จับมาหนึ่งเส้นใช่ไหมคะแล้วก็สอดตามหลังเส้นนี้เลยค่ะเส้นนี้เลยมันก็จะผ่านข้ามทั้งหมดสี่เส้นสี่ช่องเห็นไหมคะ มันจะออกด้านนี้มันก็จะผ่านหนึ่งสองสามสี่ โอเค ทุกเส้นก็จะผ่านอ่าสอดผ่านข้ามสี่หมดเลยนะคะเห็นไหมคะ หนึ่งสองสามสี่นะคะ โอเคสอดเก็บทุกเส้นเลยค่ะ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วให้เราใส่เหรียญนะคะ เมื่อใส่เหรียญแล้วก็ดึง ribbon ทุกเส้นค่ะ ดึงให้กระชับ ดึงเป็นวงกลมนะคะ ไล่ไล่ไป โอเค เสร็จแล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ สอดเก็บ ribbon เหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนอ่าขั้นตอนเมื่อสักครู่นะคะ สอดเก็บทุกเส้นเลยค่ะ
มีแต่คนเป็นปีอะ
สอดเก็บนะคะ ผ่านข้ามสี่
อืม ไม่มี
ได้แล้วค่ะ เราก็ตัดเศษ ribbon ออกนะคะ เมื่อได้แบบนี้ก็ดึงใบบ๊วยลงด้านล่างนะคะ อ่ะ นี่เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง วิธีทำอะไรมันอะก้านมันใช่ไหม แล้วก็ตัดดินออกจากกันนะคะ แล้วเราก็ผูกปมเลยค่ะ เป็นแบบนี้ ผูกสองทบก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็ตัดให้สั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นแบบนี้นะคะ เรายังไม่ได้ใส่เลื่อม เราก็เอาเลื่อมมาใส่ อ่ะ ทำตรงนี้บีบให้เล็กๆ แล้วเราก็ ยัดห่วงเข้าไป แบบนี้ อ่ะ แล้วแต่ว่าใครจะเอาถนัดอันไหนง่ายหรือยากก็เลือกทำดูนะคะ มัดปม อ่ะเดี๋ยวลูกนี้มัดสองรอบ ไม่ต่างกันเลยค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นสีขาว สีทองอ่อน ทองเข้ม เขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะ จบแบบสวยๆ ง่ายๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนคนอื่นได้ดูกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย